สวัสดีค่ะ พบกับ Siratarot คลิปต่อไปนี้เป็นคำทำนายการงานการเงินเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ของชาวราศีพิจิก หรือคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกนะคะ ซึ่งการทำนายเป็นลักษณะพลังงานรวม มีทั้งดีและไม่ดีบ้างตามจังหวะชีวิตของคนนะคะ คำทำนายบางอย่างอาจไม่ตรงกับพลังงานของบางคน บางอย่างที่ไพ่จะขึ้นเป็นลักษณะการเตือนสติ ขอให้เลือกรับพลังงานดีๆไปนะคะ เรามาเข้าคำทำนายกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ Tenth House ภพเรือนที่ 10 นะคะ จะเป็นเรือนที่พูดเกี่ยวกับอาชีพการงานความสำเร็จและการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใบแรกนะคะ Justice Justice เนี่ยแสดงถึงความสำเร็จความเพียรพยายามได้ส่งผลถึงคุณแล้วนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนอาจจะได้เซ็นสัญญาทำงานกับที่ใหม่ หากมีการนัดสัมภาษณ์งาน หรือไปสอบแข่งขันที่ใดก็ตามเนี่ย ก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะ การลงทุนร่วมหุ้นเป็นไปด้วยดี จะได้รับความเสมอภาค กิจการดำเนินไปอย่างราบรื่นนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย Justice เนี่ยเขามีราศีตุลเป็นราศีประจำไพ่ ราศีตุลเนี้ยตามลำดับภพเรือนเนี่ยก็จะเป็นภพเรือนที่ 12 จากราศีพิจิกนะคะ จะพูดถึงการสิ้นสุด การหลุดพ้นหรือการเดินทางไกล ก็เป็นไปได้สูงว่าชาวราศีพิจิกบางคนเนี่ยกำลังเตรียมตัวออกจากตำแหน่งเดิมหรือที่เดิมนะคะ หรือหมดวาระจากตำแหน่งเดิมไปสู่ที่ใหม่ไปรับตำแหน่งใหม่นะคะ ต่อมา Knight of Swords อัศวินดาบ จะมีการเดินทางนะคะ หรือเดินทางไปทำงานนอกสถานที่ก็ได้ อัศวินดาบเนี่ยจะเป็นคนประเภทคิดเร็วทำเร็ว หรือคุณวางแผนทำอะไรไว้เนี่ยคุณจะเริ่มลงมือทำในเร็วนี้นะคะ Eight of Pentacles 8 เหรียญ ตำแหน่งใหม่ เลื่อนตำแหน่ง การเรียนรู้งานใหม่ หรือช่วงที่งานหนักงานยุ่งนะคะ ไพ่งานดีมากเลยนะคะ Page of Wands เด็กถือไม้ การเริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ๆ Ace of Swords นี่ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นการเริ่มต้นที่มุ่งมั่นแน่วแน่ และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ดูเหมือนชาวราศีพิจิกเนี่ยกำลังจะทำอะไรใหม่ๆ เริ่มงานใหม่จริงๆนะคะ King of Pentacles ราชาเหรียญ ความมั่นคงทางการเงิน ความสำเร็จในหน้าที่การงาน Nine of Wands 9 ไม้ เป็นช่วงที่คุณงานยุ่ง หรือบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์มากนะคะ Grimalkin ตัวนี้มันเป็นไพ่พิเศษนะคะ ซึ่งเป็นแมวเทา ความหมายของพี่ไพ่ตัวนี้จะบ่งบอกว่าให้เราเนี่ยเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่างานยากแค่ไหนคุณก็จะสามารถทำได้ ให้คุณฝึกสังเกตสิ่งรอบตัวเรียนรู้จากความผิดพลาดบ้าง มันจะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองนะคะ Tower ในกรณีนี้เนี่ยจะเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะคะ มันจะสอดคล้องกับใบแรกที่จะมีการสิ้นสุด นี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน หมายความว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะมีการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอน Six of Wands 6 ไม้เท้านะคะ แปลว่าความสำเร็จชัยชนะ ดูเหมือนการงานของชาวราศีพิจิกเดือนนี้จะดีมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะดูงานหนักงานยุ่งบ้าง เหนื่อยหน่อย แต่เห็นโปรเกรสงานชัดเจน บางคนอยู่ระหว่างเตรียมเซ็นสัญญาหางานใหม่ มีโปรเจกต์เข้ามาใหม่ๆเยอะแยะเลยนะคะ และโปรเจกต์นี้ก็ทำเงินได้ดีมาก บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหมดวาระจากตำแหน่งเก่าไปรับตำแหน่งใหม่ มีเกณฑ์เดินทางไปทำงานนอกสถานที่ หรือไปทำงานที่ใหม่ที่อยู่ ต่างถิ่นก็ได้นะคะ คนที่ไปเริ่มงานใหม่เนี่ยอาจจะต้องมีการเรียนรู้งานเพิ่มเติมนะคะ อาจจะอยู่ในช่วง probation อาจมีการอบรมเยอะหน่อย หรือไม่บางคน ก็ ทำงานลักษณะเป็น work on the job training นะคะ ก็คือเรียนรู้ไปกับการลงมือปฏิบัติจริงเลย ต่าง ต้องหัดสังเกตคนรอบข้าง ครูพักลักจำ ก็จะเป็นเร็วนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะมีไฟพลังงานขับเคลื่อนในการทำงาน ใช้สติปัญญาความสามารถให้เต็มที่เลย คุณเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเน้นการสื่อสารที่ชัดเจนกับเพื่อนร่วมงาน รับรองเดือนนี้คุณผ่านฉลุยและประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมีเกณฑ์ได้ร่วมหุ้น ได้เซ็นสัญญาใหม่กับหุ้นส่วนที่ไว้ใจได้ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ทำ มากมายนะคะ ผลตอบแทนก็ดี บางโปรเจกต์ที่กำลังหมดสัญญาก็จะได้ต่อใหม่นะคะ งานเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะคะ ส่วนการเงินของชาวราศีพิจิกเนี่ยดีมาก เงินเข้าตั้งแต่ต้นเดือน ไม่ว่าจะเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราที่ลงมือทำไป แล้วเป็นผลตอบแทนที่ดีมาก คนที่ได้งานใหม่ก็จะได้รายได้ที่ดีกว่าเดิมนะคะ แต่บางคนเนี่ยก็มีภาระหนี้สินอยู่บ้างนะคะ อัศวินดาบเนี่ยบ่งบอกว่าเงินที่เข้ามาเร็วเนี่ยคุณก็ใช้จ่ายไปอย่างรวดเร็วเหมือนกัน บางคนอาจจะมีเรื่องใช้จ่ายกระทันหัน The Tower เนี่ยนะคะก็จะหมายถึงการที่ต้องใช้จ่ายอะไรไปกระทันหันโดยไม่ได้วางแผนไว้นะคะ แต่คุณก็ยังสามารถที่จะ balance บัญชีอยู่ได้สบายๆนะคะ ก็ถือว่า ทั้งการงานและการเงินของชาวราศีพิจิกเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ บางคนเนี่ย อาจจะมีรายได้พิเศษ ที่ทำเสริมออกมาก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะได้เงินเพิ่มเงินพิเศษจากการที่เราทำงานที่เป็นกะพิเศษงาน OT เพิ่มเติมประมาณนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปพี่จะเปิดไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ดู คำแนะนำทั่วไปของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ใบแรก Kindness ใบที่ 2 Body ใบที่ 3 Space อันนี้ดูจาก Visual เลยนะคะ พี่จะแปลโดยรวม Space ในกรณีนี้เนี่ยพี่จะหมายถึง เวลาของคุณนะคะ ดูเหมือนว่า คุณจะเป็นคนบ้างานมากช่วงนี้ ไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย พี่ไพ่เลยขึ้นมาลักษณะเตือนสติว่าให้คุณเนี่ยรักตัวเองบ้าง ดูแลเอาใจใส่ ให้เวลากับตัวเองบ้าง หาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ ร่างกายไม่ใช่เครื่องจักร คุณต้องถนอมมันหน่อยนะคะ เอาละค่ะ พี่ขอจบคำทำนายของเดือน กุมภาพันธ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ